สวัสดีครับคุณผู้ชมเจอกันอีกแล้วนะครับเฮียหนาว kinteawfeawjadd เดี๋ยววันนี้เฮียจะพาไปดูกิจการเล็กๆน้อยๆโรงเพาะถั่วงอกแล้วเราก็จะนำถั่วงอกมาผัดกินนะครับ วันนี้ครับไปครับ ครับนี่ครับเราก็จะนำเริ่มต้นของการทำถั่วงอกกับเราก็จะนำเม็ดมาแช่นะครับแช่น้ำให้ได้ชั่วโมงแล้วก็หลังจากนั้นเราก็เอามาลงถังนะครับ นี่ครับ มันก็จะเริ่มงอกอันนี้ลงเมื่อวานครับ ครับจากตัวเล็กๆนะครับคุณผู้ชม วันที่3ของถั่วงอกเรา นี่ครับ วันที่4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 ของเรา นี่ครับ มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ครับ แล้วเราไปดูกันเลยว่านี่ครับ
ใหญ่ มากๆ
หลังจากนั้นนี่วันที่5นะครับ จะทำการล้างตอนเย็นนะครับล้างเพื่อเอาไปขายนะครับ นี่ครับวันที่5นี่ครับแน่ๆ นี่ครับ ถั่วงอก สวยงามนะครับ นี่คือจะเป็นถั่วงอกทั้งนั้นเลยนะครับนี่ครับ เยอะครับเยอะ สวยครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาถั่วงอกไปผัดนะครับคุณผู้ชม ครับหลังจากเราเอาถั่วงอกไปล้างเปลือกให้สะอาดแล้วนะครับไม่มีเปลือกแล้วเห็นไหมครับถั่วงอกเฮียจะน่ากินมากเลยนะครับขาวอวบครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ครับหมูสามชั้นครับหมูสามชั้นต้นหอมพริกไทยเต้าหู้เลือด เครื่อง ปรุงก็จะมีซอสฝาเขียวน้ำมันหอยน้ำปลาเราไม่ได้โฆษณาเขานะครับแต่ว่าผมขี้เกียจเทใส่ถ้วยครับถ้วยมีแค่นี้ กะปินี่ตำกับเครื่องคือเวลาเราไปผัดนี่มันจะหอมนะครับหอมมาก หอมกระเทียม ชูรสรสดี น้ำตาลทรายนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับแต่ขอแนะนำนะครับถั่วงอกเฮียนี่ น่ารับประทานมากครับ สูตรนี้ได้มาจากเมียน้อยนะครับคุณผู้ชม
อะไรนะ
ครับหลังจากนั้นก็เราจะเอาเลือดมาต้มให้สุกก่อนนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะไปกับน้ำเต้าหู้กันครับ ครับจากที่เราตำเครื่อง หอมกระเทียม พริกไทยตัดกะปินิดนึงนะครับเวลาผัดจะหอมกับเครื่องเคียงที่เรา เตรียมไว้แล้วเดี๋ยวเราไปทำการผัดกันครับ ใส่ดูดิลองครับลองใส่ดู หลังจากหอมดีแล้วก็เราก็จะใส่หมูสามชั้นลงไปนะครับ หลังจากหมูเสร็จสุกแล้วก็เราก็จะใส่ นี่ครับเต้าหู้ทอดกับเลือดที่ต้มไว้แล้วนะครับ ที่เข้ากันแล้วเราก็ทำการปรุงรสเลยนะครับ อันนะครับ ซอสฝาเขียว น้ำปลา นิดนึงครับ ใส่ไปนิดเดียวก่อนนะเพราะว่าเราตัดกะปิแล้วมันจะเค็มครับน้ำตาลครับ ชูรสครับ รสดีครับ จากที่ว่า ปรุงได้ที่ดีแล้วรสชาติดีแล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วหลังจากผัดถั่วงอกได้ที่แล้ว ไม่ต้องผัดนานนะครับเดี๋ยวเขาจะระอุของเขาเองถ้าผัดนานแล้ว ตบลงไปด้วย หอมครับ ต้นหอมต้นหอม ผัดถั่วงอกดูง่ายๆนะครับแต่เมนูนี้นานๆทำกินก็ น่ารับประทานอยู่นะครับ ครับผมเสร็จแล้วนะครับผัดถั่วงอกเฮียหนาว ครับก็ น่ารับประทานประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองให้ชิมครับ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  เป็นไงครับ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 
อร่อยครับ ยอด
ครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามพวกเราทีมงาน kinteawfeawjadd ด้วยครับสวัสดีครับ